ดูดวงชาวราศีเมถุน ใจสั่งมา นางจะให้เงินคุณ อำนาจบารมีวาสนา โชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของคุณตกตำแหน่ง อัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ดวงชะตาแบบนี้ดวงกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะมุ่งมั่นจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น ท่านจะได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตหายพิเทศ ตกตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อำนาจบารมีวาสนา มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ในโชคชะตานกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์โดยโชค นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีนะครับส่งผลหนุนนำโชคชะตา ตกตำแหน่ง เอ็มเพส กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันและทุ่งข้าวจะเหลืองอร่ามเขาเรียกว่ามีกินเหลือกินเหลือใช้ ใจสั่งมานางจะให้คุณรวยนะผมการชิงไหวชิงพริบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะฉะนั้นท่านจะรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีท่านจะพังพินาศ จะตกตำแหน่งแฮงแมน นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาป้องกันปีศาจหมู่มารสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่วร้ายได้ออกไปหมดไปสิ้น โชคชะตาของท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะผม คนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการที่ท่านส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายและท่านจะรู้สึกอึดอัด นะครับ การที่ท่านชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดนะครับผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์โดยโชค การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นตกตำแหน่งจัสติกบ่งบอกได้เลยว่าให้ท่านทำตามกฎแบบแผนตุลาการ กฎบ้านกฎเมืองมีกฎสวรรค์มีกฎนรกมีกฎวิญญาณมีให้ท่านให้ท่านทำตาม นะครับกฎสวรรค์มีนะครับผมทำตามเทวดา ครับกฎวิญญาณมีนะครับผม เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านจะต้องเริ่มเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอย มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นถึงเวลาการที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างทันทีทันใด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลส่งมอบถ้วยทองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งตกตำแหน่ง The Moon ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราตกตำแหน่ง The World แสงสว่างนะครับดวงชะตาจากเทพเทวดาชั้นฟ้าหรือว่าสิ่งต่างๆที่เขาเรียกว่าพลังธรรมชาติ จะส่งมอบให้แก่ท่าน ทำให้ท่านได้แก้ไขได้ปรับปรุงได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันอาจจะเป็นดวงทุกขลาภขึ้นมาก็ได้ ฟ้าผ่า The Tower ตูมนะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน อัศวินขี่ม้าส่งมอบด้วยเหรียญ นำพาซึ่งโชคลาภแบบนี้ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี การส่งมอบด้วยทองท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าครับในสมัยเด็กเข้ามาช่วยเหลือค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่ง The Star ครับผมมีดดาบชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ส่งมอบด้วยทองโอกาสทอง ครับผม ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเปิดทางสว่างให้แก่ท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองตกตำแหน่งไฮประเพน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิม ครับฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง พระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ถือเหรียญ นำพาซึ่งโชคลาภจะได้โอกาสทองที่จะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ถึงเวลาแล้วที่จะต้องพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน นะครับ ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับรับฟังดูดวงชาวราศีเมถุนต่อกันยาวๆครับ
ชาวราศีเมถุนมีลักษณะเด่นคือความฉลาดเฉลียวว่องไว และมีความสามารถในการสื่อสาร ที่ยอดเยี่ยมพวกเขามักเป็นคนช่างพูดช่างคิด และมีความอยากรู้อยากเห็นสูง ด้วยธาตุลมที่เป็นธาตุประจำราศีทำให้ชาวเมถุนมีความยืดหยุ่น และปรับตัวเก่งแต่ก็อาจทำให้บางครั้งมีอารมณ์ที่ไม่แน่นอน หรือเปลี่ยนแปลงง่าย ชาวราศีนี้มักมีความคิดสร้างสรรค์ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมีความสนใจที่หลากหลายพวกเขามักจะเบื่อง่ายกับงานที่จำเจซ้ำซาก และต้องการความท้าทายใหม่ๆ อยู่เสมอนอกจากนี้ชาวเมถุนยังเป็นคนที่มีอารมณ์ขันชอบเข้าสังคม และมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนรอบข้าง พื้นดวงของชาวราศีเมถุนโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีเมถุน จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ส่งผลให้ความสามารถในการสื่อสารและการคิดวิเคราะห์ของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษคุณจะมีโอกาสแสดงศักยภาพและความสามารถของตนเองได้อย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายบางประการที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์หรือการทำงานร่วมกับผู้อื่น ดังนั้นการรักษาความยืดหยุ่นและการปรับตัวจะเป็นสิ่งสำคัญในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้น ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะมีโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถ และความคิดสร้างสรรค์ ในที่ทำงานคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรือมีโอกาสในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆต่อผู้บังคับบัญชาความสามารถในการสื่อสารของคุณจะเป็นจุดเด่น ที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงานร่วมกับผู้อื่น และการนำเสนอผลงาน สำหรับผู้ที่ทำงานในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเขียนหรือการขายจะมีโอกาสที่ดีในการสร้างผลงานที่โดดเด่น และได้รับการยอมรับอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการเวลาและการรักษาสมาธิ เนื่องจากอาจมีงานหลายอย่างเข้ามาพร้อมกัน ในช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาแต่ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งหรือการเข้าใจผิด ในที่ทำงานการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีเมถุนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงดีมีโอกาสที่จะได้รับรายได้เพิ่มเติม จากงานพิเศษ หรือโครงการใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการสื่อสารของคุณอาจนำมาซึ่งโอกาสทางการเงิน ที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน เนื่องจากอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นการวางแผนการเงิน และการจัดสรรงบประมาณอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่มีประสบการณ์จะเป็นประโยชน์อย่างมากช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสทางการเงิน ที่น่าสนใจแต่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ความอยากรู้อยากเห็นตามธรรมชาติของคุณจะช่วยให้คุณเปิดรับความรู้ได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในวิชาที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารภาษาหรือวิทยาศาสตร์ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องของการกระจัดกระจายความสนใจพยายามจดจ่อกับการเรียนและการทำงาน ที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จสมบูรณ์การจัดตารางเวลาและการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการเรียนได้ดียิ่งขึ้น ในช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตร หรือโครงการแลกเปลี่ยน ที่น่าสนใจ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และความรู้ของคุณนอกจากนี้การทำงานกลุ่ม หรือการศึกษาร่วมกับเพื่อนจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีมของคุณ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมถุนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีความสามารถในการสื่อสารและการเจรจาต่อรองของคุณจะเป็นจุดเด่น ที่ช่วยดึงดูดลูกค้าและสร้างยอดขายได้ดี ในช่วงต้นเดือนอาจมีโอกาสในการขยายฐานลูกค้าหรือเปิดตลาดใหม่ การใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือการตลาดดิจิทัล จะช่วยเพิ่มการรับรู้ของแบรนด์และดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ ได้คุณอาจพบว่าการนำเสนอสินค้าหรือบริการในรูปแบบที่สร้างสรรค์และแปลกใหม่ จะได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีการแข่งขันที่สูงขึ้น หรือมีความท้าทาย ในการจัดการสต็อกสินค้าควรวางแผนการจัดการสินค้า และการบริหารต้นทุนอย่างรอบคอบการรักษาคุณภาพของสินค้าและบริการจะเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาฐานลูกค้าเดิมและดึงดูดลูกค้าใหม่ ในช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสในการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือเข้าร่วมงานแสดงสินค้าที่จะช่วยเพิ่มยอดขายและขยายเครือข่ายทางธุรกิจการเปิดรับไอเดียใหม่ๆ และการปรับกลยุทธ์ทางการตลาดให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างต่อเนื่อง เกณฑ์การเดินทาง สำหรับการเดินทางในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์ที่ดี โดยเฉพาะการเดินทางระยะสั้น หรือการเดินทางเพื่อธุรกิจความคล่องแคล่ว และความสามารถในการปรับตัวของคุณจะช่วยให้การเดินทางราบรื่น และประสบความสำเร็จ ในช่วงต้นเดือนอาจมีโอกาสในการเดินทางเพื่อพบปะลูกค้าหรือเข้าร่วมการประชุมสำคัญ การเตรียมตัวและการวางแผนล่วงหน้า จะช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นคุณอาจพบว่าการเดินทางครั้งนี้นำมา ซึ่งโอกาสทางธุรกิจ หรือการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่มีคุณค่า ชาวราศีเมถุนมีดาวพุธเป็นเจ้าเรือน ซึ่งส่งผลให้คุณมีความฉลาดปราดเปรียว และมีทักษะในการสื่อสารที่ดีเยี่ยมในเดือนนี้ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ส่งผลให้ความสามารถในการสื่อสาร และการแสดงออกของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษ ดาวพฤหัสบดีจะส่งอิทธิพลดีมายังราศีของคุณทำให้คุณมีโชคลาภ และโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะในด้านความสัมพันธ์และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายขอบเขตความรู้และประสบการณ์ของคุณ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์อาจส่งผลให้คุณรู้สึกกดดัน หรือมีความรับผิดชอบมากขึ้นในบางเรื่องแต่สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเองในระยะยาว ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการสื่อสาร และความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นอิทธิพลของดาวพุธจะช่วยให้คุณสามารถแสดงความรู้สึก และความต้องการของคุณได้อย่างชัดเจน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันหรืออาจได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกัน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสนุกและความตื่นเต้นให้กับความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามอิทธิพลของดาวเสาร์อาจทำให้คุณรู้สึกว่า มีความรับผิดชอบในความสัมพันธ์มากขึ้น อาจมีการตัดสินใจสำคัญสำคัญเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน เช่นการวางแผนแต่งงานการซื้อบ้าน หรือการมีบุตร ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกกดดันบ้าง แต่การพูดคุยกันอย่างเปิดใจจะช่วยให้คุณผ่านพ้น ช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ความท้าทายในเดือนนี้คือการรักษาสมดุลระหว่างความต้องการอิสระ และความรับผิดชอบ ในความสัมพันธ์ การให้เวลาและพื้นที่ส่วนตัวแก่กันและกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีเมถุนที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในด้านความรักคุณจะมีเสน่ห์ และความมั่นใจมากขึ้น ทำให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่าย อิทธิพลของดาวพุธจะช่วยให้คุณสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้คุณสามารถสร้างความประทับใจแรกพบได้ดีนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ หรือเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม เพราะคุณอาจจะได้พบกับคนที่ถูกใจ อย่างไรก็ตามด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีคุณอาจจะรู้สึกสับสน เพราะมีตัวเลือกมากเกินไปควรใช้เวลาในการทำความรู้จักคนที่คุณสนใจอย่างลึกซึ้งก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ที่จริงจัง ดาวเสาร์จะช่วยให้คุณมองหาความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และยั่งยืนมากขึ้น แทนที่จะเป็นเพียงความสนุกชั่วครั้งชั่วคราวนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มคิดถึงการมีความสัมพันธ์ที่จริงจังและมีเป้าหมาย ในระยะยาว ความท้าทายสำหรับคนโสดในเดือนนี้คือการรักษาสมดุล ระหว่างความต้องการอิสระ และความปรารถนาที่จะมีคู่ครองควรใช้เวลานี้ในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์ให้ชัดเจน โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุน ในด้านความรักไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดการสื่อสารที่ชัดเจนและการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุขในความสัมพันธ์ของคุณจงใช้พลังงานบวกที่มีอยู่ในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยั่งยืน